สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงไก่ แต่ว่าจะเป็นอินเดียสไตล์นะคะ วันนี้ก็จะมีไก่นะคะ ไก่วันนี้เราใช้ 400 กรัมนะคะ อันนี้เป็นอกไก่ที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหมักไก่ก่อนนะคะ หมักไก่ด้วยกันเนี่ยค่ะ ใช้กระเทียมกับขิงที่เราตำไว้อะค่ะ ใส่ลงไปเลย1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยผงขมิ้นค่ะ 1ช้อนชา นะคะ ใส่ลงไปเลย ผงพริกป่นนะคะ ผงพริกป่นแบบนี้เลย 1ช้อนชาเหมือนกัน ลูกผักชีป่นค่ะ อันนี้คั่วแล้วป่นไว้ใส่ไปครึ่งช้อนชาค่ะ ผงมาซาล่าค่ะ ครึ่งช้อนชา ผงปาปริก้า ครึ่งช้อนชา เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา พริกไทยค่ะนี่ค่ะ ครึ่งช้อนชา โยเกิร์ตนะคะ เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ 2ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้เป็นโยเกิร์ตที่เราทำไว้เองนะคะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวเราก็บีบใส่ไปได้เลยอย่างนี้ค่ะ 1ซีกนะคะ โดยประมาณก็1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันค่ะ น้ำมันพืชเนี่ยค่ะ 2ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราหมักเขาไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ พอผ่านไป 30 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะตั้งกระทะใช้ไฟกลาง ใส่ไก่ที่เราหมักไว้ลงไปนะคะ พอเขาสุกด้านหนึ่งแล้วเราก็จะกลับด้านเขาให้สุกเท่ากันทั้งสองด้านนะคะ พอไก่สุกทั้งสองด้านแล้ว เราจะพักไว้ก่อนนะคะ เราก็จะมาตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยเม็ดยี่หร่าค่ะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมที่เราซอยไว้ค่ะ แล้วก็เครื่องขิงกับกระเทียมที่เราตำไว้นะคะ พอผัดจนหอมเขาสุกแล้วนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ตามด้วยพริกเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ พอน้ำเขาแห้งหมดแล้วใส่ไก่ไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำถึงในถ้วย ทำด้วยนมครึ่งถ้วยตวงนะคะ ใครจะใช้ครีมก็ได้นะคะ ใส่ต้นหอมซอย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผักชีค่ะ ใส่น้ำตาลไป 2 ช้อนชานะคะ นะคะขยำ เสร็จแล้วค่ะ แกงสไตล์อินเดียนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปหม่ำกันเลยค่ะ
Look at that.
Delicious, isn't it, eh? <laughs> Oh, the smell was amazing. You've just made me so hungry again, Ma. The chicken's so juicy.
Yeah.
This is like being in an Indian restaurant.
Indian restaurant, really?
Look how easy I'm going to cut that. Look at that. That is just so easy. Oh my god. Wow. The sauce is just like it. I can taste the coconut. You got coconut, right? No? Okay then. I don't know. What is it? What is it? I don't know.
Have to watch my video.
<laughs> Cheeky. Hi guys, yeah, if you like the video, please could you do us a favour and like, share, subscribe, and ring that bell. <laughs> And ring the bell. And please, every single cooking video, try and watch it. Not for us, but watch it for you. And if it helps you, you know, that would make us happy. That's exactly what makes us happy, especially, you know, all of these ones that you can see us in, enjoying, and right for your enjoyment. All right, guys, take care.
See you next video.
<laughs> Take care.